สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำนายดวงชะตาทั้ง 7 วันนะคะ ประจำเดือน กรกฎาคมนะคะ ว่าดวงชะตาของแต่ละวันจะเป็นยังไงนะคะ ก่อนจะไปฟังกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ดวงชะตาคนเกิดวันอาทิตย์ประจำเดือนกรกฎาคม พศ 2566 นะคะ การงานไม่เป็นดั่งใจเลยนะคะ สิ่งที่คุณตั้งเป้าเอาไว้ คาดการเอาไว้ จะไม่เป็นผลตามที่คุณคาดการเอาไว้นะคะ ส่วนเรื่องการเงิน การเงินมีคนอุปถัมภ์ให้การช่วยเหลือ ความรักเป็นความรักดีๆนะ ส่วนเรื่องสุขภาพให้ระมัดระวังอุบัติเหตุนะคะ การงาน ไม่เป็นดั่งที่เราตั้งเป้าไว้ การเงินดี ความรักดีๆ แล้วก็ ส่วนเรื่อง สุขภาพนะ ให้ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ ประจำเดือนกรกฎาคม พศ 2566 ค่ะ ดวงชะตาคนเกิดวันจันทร์ประจำเดือนกรกฎาคม พศ 2566 นะคะ การงานในเดือนนี้คนเกิดวันจันทร์ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ การงานเป็นไปตามที่เราวางแผนเอาไว้หรือว่าตั้งเป้าเอาไว้ ส่วนเรื่องการเงินนะคะ เป็นกลางปีที่การเงินย่ำแย่มากๆสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะคะ บริหารให้เป็นนะคะ เพราะว่าเดือนนี้การเงินย่ำแย่มากนะ ส่วนเรื่องความรักเป็นความรักดีๆค่ะ สุขภาพก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ การงานดี การเงินย่ำแย่ ความรักดีๆ แล้วก็ สุขภาพก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆสำหรับคนเกิดวันจันทร์ประจำเดือนกรกฎาคม พศ 2566 ค่ะ ดวงชะตาคนเกิดวันอังคารประจำเดือนกรกฎาคม พศ 2566 นะคะ การงานดีมากเลยนะคะ คนที่ตั้งเป้าเอาไว้วางแผนเอาไว้ ก็จะเป็นไปตามที่คุณมุ่งมา่ปรารถนาเลยนะคะ ส่วนเรื่องการเงินเป็นการเงินที่ย่ำแย่มากๆสำหรับคนเกิดวันอังคารเป็นกลางปีที่ย่ำแย่ที่สุดเลยนะคะ ในเรื่องการเงินบริหารดีๆนะ ส่วนเรื่องความรักเป็นความรักดีๆค่ะ สุขภาพก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ การงานดี การเงินย่ำแย่มากๆ ความรักดีๆ สุขภาพดีๆนะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆสำหรับคนเกิดวันอังคารประจำเดือนกรกฎาคม พศ 2566 นะคะ ดวงชะตาคนเกิดวันพุธประจำเดือนกรกฎาคม พศ 2566 นะคะ การงานมีเรื่องให้ทะเลาะเบาะแว้งนะคะนำมาซึ่งความทุกข์ใจ ไม่สบายใจในที่ทำงานเลยนะคะ เหมือนมีสงครามเย็นในที่ทำงานเลย แต่ก็ผ่านมันไปได้นะ ส่วนเรื่องการเงินก็มีให้จับจ่ายใช้สอยนะ ก็ถือว่าประคับประคองไปได้ด้วยดีนะ ความรักดีๆ สุขภาพดีๆค่ะ การงานมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งนะคะทำให้เสียสุขภาพจิตเลยแหละในที่ทำงานนะ การเงินก็ประคับประคองตัวเองไปได้ ความรักดีๆ สุขภาพดีๆนะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆสำหรับคนเกิดวันพุธ ประจำเดือนกรกฎาคม พศ 2566 นะคะ ดวงชะตาคนเกิดวันพฤหัสบดีประจำเดือนกรกฎาคม พศ 2566 นะคะ การงานถือว่า มีเรื่องให้ต้องวิตกกังวลนะคะ มีความเครียดได้รับความกดดันในที่ทำงานพอสมควรเลยนะคะ เดือนนี้คือทำงานไม่มีความสุขเลย ส่วนเรื่องการเงินก็ค่อนข้างที่จะเป็นเดือนแห่งการเดือนย่ำแย่ในเรื่องการเงินอีกเดือนหนึ่งของคนเกิดวันพฤหัสเลยนะคะ ก็บริหารการเงินตัวเองให้ดีๆนะ ส่วนเรื่องความรักก็เป็นความรักดีๆค่ะ สุขภาพก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี การงานมีเรื่องให้วิตกกังวล มีเรื่องกดดันนะคะทำให้ทำงานในเดือนนี้ไม่มีความสุขเลย การเงินก็ ถือว่าเป็นเดือนที่ ให้บริหารจัดการเงินให้ดีเลยนะคะ เพราะว่าเป็นเดือนที่ค่อนข้างที่การเงิน จะติดขัดมากๆ ส่วนเรื่องความรักก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ สุขภาพก็เป็นความรักดี เป็นสุขภาพดีๆนะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดี ประจำเดือนกรกฎาคม พศ 2566 ค่ะ ดวงชะตาคนเกิดวันศุกร์ประจำเดือนกรกฎาคม พศ 2566 นะคะ การงานมีเรื่องให้ต้องวิตกกังวลนะคะ มีการทะเลาะวิวาทนะคะ เรื่องผลประโยชน์ไม่ลงตัวทุกอย่างนะคะ ในที่ทำงานค่อนข้างที่จะระอุเลยนะคะ ในเดือนนี้สำหรับคนเกิดวันศุกร์นะ ส่วนเรื่องการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมากเลยนะคะ เดือนนี้ใช้จ่ายแบบคล่องมือนะ ส่วนเรื่องความรัก ก็เป็นความรักที่ค่อนข้างที่จะแย่เลยนะคะ มีมือที่3เข้ามาทำให้ ความรักของคุณนะคะ สั่นคลอนได้เลยนะคะสำหรับคนเกิดวันศุกร์นะ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุนะ การงานมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งขัดผลประโยชน์ไม่เข้าใจกันทำงานแบบไม่มีความสุข การเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ ส่วนเรื่องความรักมีมือที่3เข้ามาแล้วนะ ส่วนเรื่องสุขภาพ ให้การเดินทางอย่าประมาทนะคะ ก็เป็นการทำนายคร่าวๆสำหรับคนเกิดวันศุกร์ประจำเดือนกรกฎาคม พศ 2566 นะคะ ดวงชะตาคนเกิดวันเสาร์ประจำเดือนกรกฎาคมพศ 2566 นะคะ การงานคนเกิดวันเสาร์การงานดีมากเลยนะคะ ก็ทุกอย่างแก้ไขปัญหาอะไรลุล่วงไปได้ด้วยดีนะ ถือว่าเป็นการทำงานที่มีความสุขนะคะ การเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ ใช้จ่ายได้สภาพคล่องพอสมควรนะ ความรักก็เป็นความรักดีๆนะ ส่วนเรื่องสุขภาพให้ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะ การงานดี การเงินดี ความรักเป็นความรักดีๆ แต่ให้ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะ ในเดือนนี้สำหรับคนเกิดวันเสาร์ เป็นการทำนายคร่าวๆสำหรับคนเกิดวันเสาร์ประจำเดือนกรกฎาคม พศ 2566 นะคะ ก็ทำนายครบทั้ง 7 วันแล้วนะคะ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ